ตอน เรื่องของคนหมาต้องเกี่ยว
อุ้ยทำอะไรกันอะ อืม เฮ้ย อะไร มาเมื่อไหร่อะเบลล่า ช่วงนี้เหงาเหงา ไม่ให้หาเบลล่าได้ไหมเนี่ย แล้วเจ๊กิ๊บหายไปไหนอะ ไม่เห็นโผล่หัวมันเลย อ่ะนี่เธอไปไหน
อ้าวทำอะไรอยู่
โอ้ยฉันคิดถึงเบลล่าเธอจะไปไหมล่ะไปหาเบลล่าไง
ไม่มั้งไม่ว่างอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
ฉันว่าฉันจะไปตลาดเนี่ยไปซื้อของนิดนึง
โอ้ยไปซื้อของ
อืม
ของอะไร
ก็ไม่รู้ก็จะไปดูก่อนเนี่ยแล้วเธอจะไปไหมเออ
เรื่อยๆ เออแล้วไปทำไม ไปดูแม่ค้า
ก็ไปตลาดไม่ไม่ไม่ รำคาญจริงๆเลยคนนี้ไปแล้วชายเอ๋บ๊ายบาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อบ๊ายบายไปไปไป
จ้า
โอ้ยไปหาเบลล่าดีกว่า เอาขนมอร่อยอร่อยไปฝากเบลล่านะ เบลล่าจะกินไหมเนี่ยกิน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 ไม่กินกินไม่กินกินอ่ะกินกินกิน ไปละ อยากจะรู้จังเลย ทะเลาะอะไรกันนะโอ๊ยเราก็เสือกเรื่องชาวบ้านนี่เนาะ อืมอืม อืม โอ้โอ้ สิ อืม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  โอ้ยใช่สิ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 อืมโอ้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 ถือมีดด้วยถือมีดด้วยโอ้ยทำอะไรกันอะ อืม เฮ้ย อะไร มาเมื่อไหร่อะเบลล่า เนี่ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะเนี่ยมันทะเลาะอะไรกันอะแกรู้ไหมล่ะว่าเบลล่า แกรู้ไหมเอ่ย มันทำเป็นเมินไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแกมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วทะเลาะกันใหญ่เลยทะเลาะกันใหญ่เลย นี่เจอทีเด็ด นี่เจอทีเด็ด ใครวะเดี๋ยวเจอดี เกือบเอาชีวิตไม่รอด เฮ้ยไปหาเวลามาเจอระเบิด เฮ้ย อ้าว กินกิน ไม่กินดีกว่าหายใจไม่ออก ง่วง